เราก็เลยจะมาจัดอันดับ
สิบเกมที่แนะนำแหละ
เออต้องต้องเล่นนะ
คืออันเนี้ยจริงๆอ่ะที่มันที่มันเหมาะกับเราด้วยหนึ่งก็คือเล่นได้หลายคน แล้วก็สองก็คือเราเป็นสไตล์แบบชอบบัฟกันชอบแบบ
บัฟขิงขิง
อะไรกันอย่างเงี้ย
เราชอบ
เราไม่ใช่คนตลกอะเราเป็นคนสวยอะ
เฮ้ยไม่ชอบตรงนี้
เราคิดไม่ทันอะ
เฮ้ยหนุกหนุกมาก
จริงก็เลือกยากอยู่เหมือนกันเนาะ
ใช่มันแบบค่อนข้างที่จะเบียด
ผมใส่เกียร์สองแล้ว
แขกคุก
เอาพี่เอว่าไง
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่าน
เขาเปเขาเป
เขาเปยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel
เขาปีแล้วที่เราอันนี้อันนี้เป็นคอนเทนต์แบบเกี่ยวกับบอร์ดเกมเราก็เลยจะมาจัดอันดับ
สิบเกมที่แนะนำแหละ
เออต้องต้องเล่นนะแล้วก็อีกอันนึงก็คือบอกไว้ก่อนเผื่อไว้ก่อนว่าเราถ่ายบอร์ดเกมก็จริงแต่ว่าทั้งหมดที่เราทำคือเราซื้อ หมด หมดทุกอัน
เฮ้ยอย่าใช้คำว่าเราดิใช้คำว่าผม
ผมซื้อทุกอันนะครับไม่มีสปอนเซอร์นะครับถ้าใครสนใจและเห็นว่าเออเล่นดีร้านบอร์ดเกมตรงไหนน่าสนใจ
เชิญได้
เราเออเชิญเราได้เพื่อเป็นกำลังใจเราได้ทำต่อนะโอเคเดี๋ยวเราเริ่มเลยอันดับสิบ Werewolf ครับที่เราเลือกเป็นอันดับสิบ
ยอด
อ่าจริงๆเป็นเกมยอดฮิตเลยเรียกว่าน่าจะเคยเล่นกันทั่วบ้านทั่วเมืองมีใครมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับ
คืออันเนี้ยจริงๆอ่ะที่มันที่มันเหมาะกับเราด้วยหนึ่งก็คือเล่นได้หลายคน แล้วก็สองก็คือเราเป็นสไตล์แบบชอบบัฟกันชอบแบบ
บัฟขิงขิง
อะไรกันอย่างเงี้ย
เราชอบเหมือนเราชอบเกมที่มันพูดคุยกันเนาะ
ใช่แบบว่าหาชอบโกหกอ่ะเออ
ชิงชิงไหวชิงพริบจะดูดีกว่า
แล้วมันก็เล่นได้หลายคนด้วยเหมาะเหมาะกับในบริษัทแล้วก็เหมาะกับกลุ่มเพื่อน
เหมาะมันเล่นได้ตั้งแต่ห้าถึงเจ็ดสิบห้าคน
เออ
ใช่เขียนไม่อยู่แต่ว่าที่มันอยู่ในอันดับสิบของเรามันน่าจะเป็นเพราะว่าหนึ่งเราเล่นบ่อยด้วย
โคตรบ่อย
เออแล้วก็ถ้ามันคนมันประมาณเลเวลเท่านี้มันดิ้น role ไปได้ไม่เยอะมากพอมันเล่น role ได้ซ้ำๆอ่ะมันก็เลยอาจจะมีความจำเจคือถ้าคนมันเยอะอ่ะ role มันจะดิ้นไปเรื่อยๆมันจะหยิบ role นู้นมาใช้อีกหลายๆครั้งเราก็เลยจะมักถ้าเราไปดูในช่องเราเราก็จะหยิบ role มาผสมกันเพื่อเพื่อจะแบบสนุกมาถึงอันดับที่เก้าครับเราลงความเห็นกันว่าเป็นมุกตลกนะ
ตลกฮัสซาดว่าไงครับ
ก็คือจริงๆอ่ะหนูไม่ไม่ค่อยชอบแต่ว่าเก้าก็ไม่แย่
อีโตปะเนี่ย
คือเราไม่ใช่คนตลกอ่ะเราเป็นคนสวยอ่ะ
เฮ้ยไม่ชอบตรงนี้
เราคิดไม่ทันอ่ะถ้าชอบเส้นตื้นก็ก็ได้ก็เป็นได้
เออ
แต่ก็ไม่ชอบอ่ะ
สำหรับผมนะครับอันนี้
รีวิวแบบไหน
ผมเป็นคนตลกนะครับแต่ว่าผมเล่นตรงนี้ผมไม่ตลกผมไม่ตลก
เศร้าเลย
เออแม่งซึมเออจริงคืออันเนี้ยมันเป็นเกมชื่อว่ามุกตลกก็จริงแต่พอเล่นแล้วแม่งรู้สึกว่าตัวเองไม่ตลกอ่ะแต่ว่าถามว่าสนุกไหมมันก็ ก็
มัน
ก็สนุก
สนุกอ่ะ
ก็สนุกดี
ก็ก็ยังตลกอยู่
มันก็ย้อนแย้งอยู่
มันจะคล้ายๆกับ Werewolf เหมือนกันก็คือมันเป็นเกมที่ component ค่อนข้างง่าย วางการ์ดปึ้งหยิบปุ๊บแล้วเล่นได้เลยให้หยิบเมื่อไหร่ก็เล่นได้
ห้าชั่วโมง
เป็นเป็นเกมที่เราเล่นใช้เวลานานที่สุดในการถ่ายประมาณห้าห้า
นานที่สุดแล้ว
ห้าชั่วโมง
ชั่วโมง
อืม
ในการถ่ายคือมันไม่ได้มันไม่ได้ง่ายแบบคิดมุกเราเล่นเลยมันคือ
อืม
อืม
ต้องเชื่อมกับการ์ดอีก
ใช่
อืม
อือฮึ
แต่อันเนี้ยถือว่าเป็นเกมที่เล่นแบบปาร์ตี้แล้วสนุกก็คือเล่นได้
อืม
สามถึงสิบ คน
อืม
ก็จอยจอย
ใช่ใช่
จอยๆ
จะแปดอีโตะ ก็คือเกมเนี้ยมันจะใช้จินตนาการค่อนข้างเยอะ แล้วก็เป็นจินตนาการส่วนบุคคลด้วย ความจริงเราอาจจะคิดไม่เหมือนกัน
อืม
เออ
ดูแบบ
ขัดแย้ง
ขัดแย้งกันหน่อย
อืม อืม
ไม่น่าจะมีใครรีวิวเกมอิโตะได้ดีเท่ากว่านี้แล้ว
อืม
อืม
ชอบมาก
เนี่ยชอบ
อืม
ชอบมากคือสนุกมากคือชอบตัวเลขเออเรารักตัวเลขมาก หนูรักมากนะคะเกมนี้หนูชอบตลกมากแต่หนูไม่ค่อยชอบคนเล่นด้วย
เย่เคยเล่นไหม
เล่นครับ
เป็นไงบ้าง
ผมว่าเล่นดีนะแต่ว่าบางคนอยู่ใกล้ผมอ่ะ มันลงไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ไอไอไอความแบบของมันอะนึกนึกว่าแบบเรานึกว่ายี่สิบ
อ่าใช่
อืม
แม่งปาไปสี่สิบ
คือเนี้ยมันเป็นเกมที่เราเล่นแบบร่วมกัน
อืม
อันนี้มันเป็นงานกลุ่ม
ใช่มันเป็นงานกลุ่ม
แต่ว่ามันอยู่ในอันดับแปด ความเข้าใจผมคือคือว่าเราไม่เหมาะกับงานกลุ่ม
อันเนี้ย
<laughs> พวกเราไม่เหมาะกับงานกลุ่ม
เราไม่ค่อยรักกัน
อันเนี้ยเล่นได้ตั้งแต่สองถึงสิบคน
อืม
อ่าฮะ
อายุก็แบบเล่นได้ง่ายคือตั้งแต่แปดขวบเนาะตั้งแต่แปดขวบใช้เวลาเล่นประมาณสามสิบนาที
เออง่ายง่ายง่าย มันมีแค่ตัวเลขเอง อืม
อันเนี้ยโอเคสำหรับปาร์ตี้
อืม
อันดับเจ็ด
อันดับเจ็ดก็คือ Exploding Kitten
อืม จ้างได้นะจ้างได้นะรีวิวได้นะ
อ่า
หลังมาอยู่นะ
อ่า
รีวิวนะ
ก็คือเกมเนี้ยจริงๆแล้วว่าชอบนะแต่ว่าที่มันเป็นไปอยู่อันดับท้ายๆอ่ะเป็นเพราะว่าเราก็เล่นกันบ่อยช่วงแรกๆอ่ะมันเป็นเกมที่
อืม ใช่
ถือว่าเข้ามาในออฟฟิศอ่ะ แบบยุคแรกเลยเออแล้วก็
อืมใช่มาแรกๆเลย
ใช่แล้วมันก็แบบเราก็เล่นได้เยอะเล่นได้หลายคนแล้วก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้ต้องขิงกันอะไรขนาดนั้นบัฟอะไรไม่ได้ปวดหัวขนาดนั้นเล่นได้ทุกเพศทุกวัยเด็กๆเล่นได้แน่นอนแล้วก็การ์ดสวยน่ารัก
อืม อืม
ตัวไอตัวกราฟิกใดๆของเขา artwork เขาน่ารักได้
ก็อันเนี้ยเขาเคลมว่ามันเป็น Family Friendly ก็คือเล่นได้เจ็ดขวบหมายความว่าบอร์ดเกมพวกนี้ส่งเสริมพัฒนาการเด็กนะ
อ่า อ่า อืม ใช่ใช่
อืม
อือฮึ
เกมนี้เล่นง่ายเข้าใจง่ายไม่ไม่ค่อยแบบต้องใช้
อืม
trick เยอะ
อืม
อืม
ก็เลยในในความรู้สึกคือมันอาจก็เลยอาจจะอยู่อันดับประมาณเนี้ย
อืมอืม
ชอบเกมที่มัน trick เยอะๆอะไรเงี้ย
อ่าเราก็ด้วยความที่เราโตนิดหน่อยนะ
อ่าอันนี้มันอาจจะเป็นเกมเด็ก
แต่ว่าถ้าสมมติว่าจะดูเราเล่นก็แนะนำให้คุณพ่อคุณแม่ดูแล้วกันเพราะว่าเราเล่นค่อนข้างที่จะดุเหมือนกัน
เออใช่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 เราก็เล่นไม่ถึงเท่าไหร่นะ
ๆไปดูเลยที่อี
เออ เออ
พี นี้
เออเออเออ
โอเคไป
ไป
จะจะเจอเจเจตองเจเจ
<laughs>
มาถึงอันดับที่หกอันนี้เป็น Detective Club ครับเป็นเกม
เทป อี พี ที่แล้วนี่
เออเพิ่งสดๆร้อนๆช่วงเราเล่นกันปีใหม่
อืม
เกมใหม่ล่าสุด
เป็นอี พี แรกของเกมนี้เลยโดยส่วนตัวผมเป็นคนชอบเกมที่มันมีวิธีการเล่นที่รู้สึกว่ามันเล่นได้บ่อยๆแต่อันเนี้ยมันเหมือนเราบิดไปตามการที่เราคิดถ้าเรามันก็คิดไปได้เรื่อยๆคิดคำไปได้เลยการ์ดใบเดิมแต่เราคำใหม่มันก็
อืม อืม
วิธีการเล่นมันก็ใหม่
เล่นได้นาน
ผมก็เลยจะชอบเกมที่มันแบบเออมันสามารถเล่นได้เรื่อยๆอะไรอย่างนี้เออโดยส่วนตัว
เกมนี้เล่นได้ สี่ถึงแปด คน
อืมอืม
อายุแปดขวบบวกใช้เวลามาสี่สิบห้านาทีอย่างที่เขาเขียนไว้ริมกล่องเนาะ
อืม เออ
จริงๆชอบเกมนี้เหมือนกัน
อืมอืมอืม
ๆอืมใช่
แต่ว่าตอนที่หันไปไม่เห็น
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อ <laughs> ตอนนี้วางจัดอันดับไม่
ก็เลย
เฮ้ยตอง
เห็น
เออ
ให้เท่าไหร่ตอง
มาถึงอันดับที่ห้าครึ่งทางเกมนี้มีชื่อว่า
คิดไม่เอา
ไม่ต้อง
คิดเฉยๆ
ไม่ต้องเคารพนับถือกูแล้วในนี้
คิด
Heat to the Metal ครับอันนี้เป็นเกมแข่งรถ
Pedal to the Metal
อืม
อืมซึ่งเรา
เฮ้ยหนุกหนุกมากเอาให้สิ
จริงๆก็เลือกยากอยู่เหมือนกันเนาะ
ใช่มันแบบค่อนข้างที่จะเบียด
อืมอืมใช่เพราะว่าอย่างที่ผมบอกอ่ะผมจะชอบเกมที่มันเหมือนเราเล่นไปแล้วมันก็มันเล่นได้เรื่อยๆ
มันมันจะมี feel คล้ายๆอูฐเหมือนกันนะแต่ว่าแต่ว่ามันจะแบบแข่ง
อืมอืม มีฝีมือมากกว่า
จริงจังว่ะ
เออมันจริงจังกว่า
เออใช่
ในในความรู้สึกอะ
มีความมีความโตขึ้นมาอันนี้
อูฐมันจะเล่นแล้วมันยังมี
เรา
feel แบบ
อันนี้เราต้องบริหารเองแบบ
อืมวางแผน
ต้องติ๊งหน่อย
เออ
จัดการ
เออวาง
ดูในช่องเราเนาะมันเล่นได้วิธีการเยอะกว่านั้นเราเล่นนั่นคือ basic เลยไว้ถ้าเรามีโอกาสเราจะถ่ายแบบ advance กว่านั้นเป็นมากกว่านั้น
ใช่
เขาบอกว่ามันเล่นได้หนึ่งถึงหกคน
อืมอืม
สิบบวกคืออะไรอายุ
อายุใช่อันนี้มากสุดเท่าที่เราจัดอันดับมาเลย
อ่าอันนี้ก็คือแบบเป็นเกมที่อย่างที่พี่ตองบอกคือใช้ความคิดเยอะ
อืม
อืม
เออซึ่งมันจริงสนุก
ต้องวางแผน
เกมนี้สนุกใช่ป่ะเอ๊ะใช่ป่ะเอ๊ะ
อืม
เรา
ครับ
เราอะไร
หาวอะไรอะหาวเมื่อกี้หาวอะเมื่อกี้หาวเมื่อกี้หาว
แต่ว่าผมเล่น
เฮ้ยหลับในเหรอเอ๊ะขับรถหลับในเหรอ
ผมใส่เกียร์สองแล้ว
แหกโค้ง
เอาพี่เอว่าไง
ผมเล่น แต่ว่าไม่เคยชนะเลย
อ๋อ
แหกโค้งตลอด
แต่โค้งออกครับ
สายซิ่งไงนี่สายซิ่ง
ไม่รถรถพี่เอเขาติดไว้ไงว่าถ้าขับเร็วให้โทรเบอร์พี่ตองไง
ใช่ประจ
เดี๋ยวมีปัญหาอันดับที่สี่ซาเลมหนึ่งหกเก้าสองเกมล่าแม่มด
เออ
ำอันนี้ก็
ยอดฮิตสุด
ยอดฮิตเหมือนกัน
อืม
ๆยอดฮิตสุดๆแล้วก็ก็สมกับความยอดฮิต
อืม ใช่
อืม
สนุก
เอาแค่ในเอาแค่ในช่องเรานี่น่าจะเป็นบอร์ดเกมที่เราเล่น
แรก
บ่อย
บ่อยที่สุด
แรกเลย
ใช่
แรกแรกด้วย
แรกๆด้วย
ใช่ใช่แรกๆด้วยแล้วก็น่าจะบ่อยคิดว่าน่าจะพอๆกับ
ก็บ่อยมาก
Werewolf ที่เล่นกันบ่อย
ใช่
มากกว่า werewolf อีกตัวนะเพราะว่ามันขยายอาณาจักรได้
มัน ใช่มันไม่ได้แบบว่าตายแล้วตายเลยคือคนตายก็ยังมีสิทธิ์ลุ้นอยู่
อ่า อ่า
อืม
ด้วยได้อะไรเงี้ยหมายถึงว่าตัวแม่มดอะไรอย่างงี้นะเออปกติแล้วถ้าแบบ
อืมอืมอืม
werewolf ก็คือตายก็จบ
อืม
ตายแล้วตายเลยอัน
อืม
อืม
นี้มันยังมีแบบแพร่เชื้อใดๆอะไรอ
อ่า
อืมอ่ะ
ย่างเงี้ย
ใช่
แล้วพูดพูดถึงเมื่อเทียบกับ
เออ
Werewolf อะในความรู้สึกพี่อะมันคือเหมือนกับว่า Werewolf อะมันคือเราสู้ด้วยลมปากอย่างเดียวอะ
อืม
อือฮึ
แต่อันเนี้ยมันมีการ์ด
ไปไปต่อได้เหรอ
เนี่ย
เอาโซความ
คือเหมือนกับว่าพูดอย่างเดียว werewolf อะมันคือการบัฟการคุยอย่างเดียวแต่อันเนี้ยมันบัฟด้วยการ์ดก็ได้พูดก็ได้มันได้สองวิธีการ
อืม อืม อืมใช่มันมี
ใช่
เออมันมีการ์ด
action
action ที่เราเอ้ยเราเล่นการ์ดนี้เพื่อหลอก
มันก็เล่นไม่เบื่อ
อืม
ล่อเราพูดแบบนี้เพื่อหลอกล่ออะไรมันเลยมีความ
ใช่ มันมีหลาย trick อะอืม
เมื่อมันมีอีก step หนึ่งขึ้นมาก็เลยสนุก
จริงเกมเนี้ย trick trick เยอะมากแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาให้ให้แบบเหมาะสมกับอายุเท่าไหร่แต่ว่า
อืม
trick แม่งเยอะมากพลิก
อืมอืม เออว่ะอันนี้
ใช่
แพลงพลิกแพลงเยอะมาก
ไม่ได้เขียน
เยอะมันมีทั้งแบบมี
อืม
role ด้วยนะ คือถ้าแบบใครแบบคิดว่าแบบแวร์ชอบเล่น role แบบ werewolf ในนี้เขาก็มี role เหมือนกันไม่ได้แบบว่ามีแค่ไม่ได้มีแค่แม่มดกับคนดีธรรมดาเขาก็มี
อืมใช่ใช่ อืม
role อีกใดๆเยอะ
มาถึงสามอันดับ top three แล้ว
โอ้
สามอันดับ
คนที่จะรีวิว ซี เอส คือ
ชีวิตของเรา
ลีน
มันเบาๆอ่ะ
อันดับสอง
สามแล้ว top three
ไอ้ยขอแบบนักรีวิว
เอ้ย
อืม
อืม
คือชอบเกมนี้เพราะว่าเออเราได้คิดอะแบบชอบแบบชอบหาหาคนร้าย
อ
เออแล้วมัน
อืมื
ม
มีแบบว่าคำเออใช่แล้วคือบางทีเราเป็น
สืบสวน
ฆาตกรใช่ไหมเออบางทีเขาเลือกไม่ถูกอย่างเงี้ย
อืม
อืม
คนที่เห็นเราเป็นฆาตกร แล้วก็สนุกเพราะว่าสมน้ำหน้าจับไม่ได้
สนุก อืม
แต่มันก็ไม่ใช่เพราะว่าโดนจับได้ตลอด
อืม
เฮ้ย
อันนี้มันก็เป็นอีกเกมหนึ่งที่เหมือนกับว่าเราก็เล่นได้เรื่อยๆเพราะทุกอย่างมันคือพลิกไปด้วยมันมันพลิกด้วยจินตนาการอะถ้าจะเอานับจากแค่ในช่องเรานะมันค่อนข้างจะเป็นเกมที่พูดถึงมันเป็นอีกอีกอีกทางหนึ่งของที่เราเล่นนะมันจะมีความแบบความตึงกว่าทุกอันเนอะ
ใช่ใช่
อันอื่นเราจะแบบมีความตลกถ้าไปดูในคลิปจะเห็นว่ามันจะแบบตึง
จริง เขาทำเกมได้ดีหมายความว่าสมมุติบอกว่า
อืมอืม คิดค่อนข้างกลมนะ
ตายด้วยน้ำสมมุติว่ามันมีน้ำ เยอะอะ
อืม
อืมใช่
เออมันเป็นเกมที่ถือว่าสนุกเกมหนึ่งเลยแต่ว่าอาจจะไม่ใช่เวลาของปาร์ตี้
ใช
ใช่
่
ต้องใช้แบบสมาธิพอสมควร
อืม
มันมีมันมีข้อแม้ของมันก็คือหนึ่ง component มันค่อนข้างเยอะต
อื้ม
องวางมีที่วางการ์ดต้องใช้พื้นที่และต้องมีคนที่เล่าเรื่องหรืออะไรเงี้ยมันเลยค่อนข้างอาจจะ
ใช่ การจัดเตรียมค่อนข้างจะเยอะอืม
การจะหยิบออกมาเล่นสักครั้งหนึ่งมันอาจจะคิดนิดนึงแหละเออ
ใช้เวลา
แต่ว่ามันจะมีอีกเกมหนึ่งที่คล้าย
ที่มีทั้ง
ไดเมสเซจ
เออได้ message อันนี้ก็ส่งเข้ามาได้เพราะว่าเราก็
อ่า
หาหาอยู่เหมือนกันเอออยากเล่นอยู่อยากเล่นอยู่ใช่
เอออยากเล่นอยู่อยากเล่นอยู่อยากเล่นอยู่
เพราะฉะนั้นไปอันดับต่อไป
Camel Up
ออก
เกมโ
อัพออนไลน์
ออก
อ
เอาอีกแล้วจะเต้นอีกแล้วเหรอ
เอาอีกแล้วส่ง ส่งไทม์ไทยให้กูอ่ะไม่ผ่ายเกมนี้เป็นเกมที่ผมชอบมากแล้วผมก็โหวตให้เป็นอันดับหนึ่งแต่ว่าแพ้ก็เลยได้อยู่ที่อันดับสอง
อ่า
ฮ่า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 
ใช่ ผมรู้สึกว่าเกมที่มันสามารถพลิกเหมือนว่ารอบหนึ่งรอบสองรอบสามมันไม่เหมือนกันสักรอบเลยเนี่ย
อ่าฮะ
ผมจะชอบมากอันนี้มันค่อนข้างจะมีการเป็นดวง
อืม
ผสมฝีมือนิดหน่อย
อืม
เออมันมีมีดวงด้วยฝีมือด้วยมันเลยรู้สึกว่ามันมันพลิกไปได้ตลอดเวลา
อืม
เกมนี้เราก็เล่นกันบ่อยจริงๆแล้วแต่เราถ่ายแค่เทปเดียวนะ อี พีเดียวเลย
ใช่ คือ
เราต้องขุนลูกเรา
ไอเนี่ยมัน คือมันมีปัญหาไอตัว
ใช่ใช่
mechanic ของมัน
อ๋อ
อืม
เราก็เลยไม่ได้เล่นอีกเลย
ไอตัว
เล่นจนพัง
ใช่
พีระมิด
อ่า
เออที่กดลูกเต๋าอ่ะ
เพราะเอ่อ ถ้าเพื่อนๆซื้อมากดไม่มีปัญหามันจะมันจะพังตอนที่เขย่าเนี่ยคนชอบเขย่า
อืม
เออ
อืม
ลุ้นไงลุ้น
เออพอเขย่าอ่ะไอตัวตัวที่มันกั้นอ่ะ
เออ
มันหัก
อืม
ก็เลยไม่ได้เล่นอีกเลย
เออ ถ้าซื้อมาอย่าเขย่า
อืมแค่นั้น
อืมใช่
จริงๆเกมเนี้ยถ้าถ้าแบบเป็นไอพีระมิดแล้วทำแค่นี้พอ
Here I come. Here.
เฮ้ย
มันไม่ได้ไปถึง
แล้วเราก็ลินหน่อยอะไรเงี้ย
อืม
เออ
ไม่ใช่อะไฮโล
ต่ำชัวร์เลยผมว่า
เอาอีกแล้วรีวิวให้เด็กดูไม่ได้อีกแล้ว
แต่ว่าเอ่อด้วยราคาเอยอะไรเอยอ่ะเหมาะสม
อืมอืมอืม
เพราะว่าวัดวัดจะบอกว่าวัสดุเขาดีก็แต่ว่าเราอะเล่นไม่ดีเองเราเราอะเล่นรุนแรงกันคือเราแบบลุ้นมากไงเขย่าแรงไปหน่อยแต่จริงๆแล้วอะ
อืม เออ อืม
ตัววัสดุแล้วก็ตัว artwork ตัวแบบแผ่นใดๆอะไรของเขาอะทำมาดีเลยไม่ได้กองแก๊งอืม
อืม
ถือว่าเกมนี้เป็นเกมที่เล่นง่าย
อืม
อืม
เหมาะกับการปาร์ตี้เล่นง่ายเข้าใจง่ายไม่ต้องการสติสตังอะไร
อืม
ใช่
มาก
อ่าอ่า
ต้องการดวง
ดวง
ดวงล้วนๆไอตัว
ต้องการอะไรประมาณเนี้ย
อืม
สุดท้ายชนะ
แล้วแม่งพลิกพลิกผันได้
เออพลิกแบบ
ได้ตลอด
เสมอ
พลิกแบบ
ใช่
เรือคว่ำอ่ะพลิก
เราเราต้องขุนลูกเราให้มันสู้
ใช่
ขุนบางทีก็ไม่ได้มันมีคนอื่นขัดขวางอีก
วางวางแผนดีแค่ไหน
อ่าเจอคนขัดขวาง
ตายตอนจบก็มี
เออเต่าไม่ไม่ดิ้นเข้ามามีเออ
ตายแล้วจบก็มี โอเคเพราะฉะนั้นเราไปอันดับที่หนึ่ง
โอ้สุดยอดเกมของเรา
โอ้
อันดับหนึ่ง
ของเรา
Moody Bear Kingdom ดอมดอมดอม
ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อ
อืม
อันดับหนึ่ง
เชื่อ
การน่ารักด้วย
เออการมันน่ารักด้วย
แล้วก็ชอบแข่ง
อืม
การน่ารัก
แบบว่าพอเราอยู่กับทีมคนที่เราแบบอยากอยู่แล้วแบบเฮ้ย
อืม
คือมันต้องแบบเชื่อใจกันน่ะมันค่อนข้าง
เออ เออต้องใช้ความเชื่อ
อืม
ที่จะต้องแบบใช้ความเชื่อใจด้วยแล้วก็แบบ
ใจ
ต้องต้องหลอกคนอื่นไปด้วยคือมันก็ค่อนข้างแบบต้องวางแผนเยอะด้วยแต่ว่าด้วย
อืม
อืม
การ์ดอ่ะมันก็น่ารักเอยแล้วก็มี action ให้ทำคือมัน คิดว่ามันเพลินอ่ะชอบส่วนตัวชอบเป็น
อืม
อาจจะเป็นเพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเกมนี้ใช้เวลาสั้นใน
คนที่ชอบเล่นเกมอะไรแบบนี้
อืม
ในกล่องนี้เขาเคลมว่าแค่เกมหนึ่งยี่สิบนาทีเอง
อืม
แล้วก็เล่นได้ สามถึงห้าคน
ใช่
อายุที่เหมาะสมคือสิบสี่บวก
อืมอืม
อืม
แต่ออฟฟิศเรามันมักจะเล่นแบบ
อืม อืมเล่น
นาน
คือถ้าบอกยี่สิบก็คือสี่สิบอ่ะ
นาน โอ้เล่นบวกความสนุกของมันน่าจะเป็นที่ว่าคือเกมมันอ่ะอย่างเช่นสมมุติว่าซาเลมหรืออะไรมันต่างคนต่างเล่นถูกไหมอันนี้มันเหมือนเริ่มต้นด้วยการต่างคนต่างเล่น
ใช่ อืม
จากนั้นแล้วมันเหมือน twist เนื้อเรื่อง
แบ่งทีมแบ่งทีม
พอเราเริ่มรู้ทีมมันจะ twist เป็นอ่ะงั้นกลับไปเล่นเป็นทีมมันเหมือนมีสอง
ใช่ ใช่
สอง direction ในการเล่นในหนึ่งเกมอย่างเงี้ยก็เลยอาจจะหลายคนอาจจะชอบ
อ่า ใช่เราเคยเล่นอยู่ลองลองกลับไปดูได้แต่ว่ามันก็แบบเป็นแค่
อืมอืม
อี พี เดียวเพราะว่า
อี พีเดียว
ไม่ค่อยถูกทางพี่ปั๊มเท่าไหร่
ฝั่งก็ชอบคน
เออ
<laughs> เออ
พี่ปั๊มอ่ะ
โกหกอ่ะ
อุ้ย
แต่อันเนี้ยเป็นเกมที่ได้อันดับหนึ่ง
ใช
ของเรา
จาก
่
ออฟฟิศเรา
อืม
อืม
ถือว่า เป็นเกมที่ฮิตที่สุดไม่ใช่ฮิตที่สุดน่าจะเป็นเกมที่ทุกคนชื่น
อ่ะ
ชอบ
ชอบ
และนี่เป็น
ใช่
ที่สุด
เป็นดีไซเนอร์ไทยนะเผื่อไม่มีใครรู้อันนี้เป็น
อ๋อ
อ๋อ
เกมของดีไซเนอร์ไทย
อ๋
เฮ้ยตบมือเลยว่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เกมเมืองนอกนะ
อ
อืม
เกมของ
น่า
ตบมือ
ไทยเลย
รักด้วยการ์ดน่ารักอืมน่า
กราฟิกน่ารักการ์ดน่า
อืม
รัก
รักวิธีการเล่นง่ายเข้า
ใช่
อืม
ใจง่าย
เราออฟฟิศชอบการเยอะ
เอาว่าเหมาะสมที่สุดสำหรับอันดับอันดับหนึ่ง Moody Bear ไป ครบจบสิบอันดับ
อืม
นะครับแถมท้ายนิดหน่อยเอาอันดับหนึ่งของแต่ละคนอันดับหนึ่ง
มาไป
อืม
ในใจของแต่ละคนเริ่มจากขวาสุดไปเลย
อืมอืม เล่นบ่อย
ชอบตรงที่มันได้แบบโกหกอ่ะ
ใช่แบบว่าเราอะเราเป็นคนโกหกไม่เก่งพอเราแบบว่าเออมันอยู่กับพี่ตองปุ๊บอุ้ยพี่ตองโกหกเก่งทีมเราก็เลยชนะไปเลย
เออ เอ้ยเหี้ย อ่ะเอากูเลย
เฮ้ย
กูเลยกูเลย
ดูแย่เลย
กูเลย
ดูแย่ไปเลย
คือมันมันไปแบบมันมันต้องมีทั้งความเชื่อใจแล้วก็ เยอะอ่ะมันรู้สึกว่ามันทำให้ เราดูมีเล่ห์เหลี่ยมดี
แล้วก็แบบอยู่ที่ดวงด้วยว่าเราจะได้การ์ดอะไรการ์ด
ใช่
อืม
ขึ้นมือหรือเปล่าอย่างนี้
มันต้องไว้ใจกันมากอ่ะเออคือต้องเชื่อใจอ่ะ
อืม
อืม
เออ
ก็ซึ่งในออฟฟิศเรา
ไม่ค่อยมี
ไม่มี
<laughs> ไว้ใจกันไม่เคยได้
เราก็เลยอยากเล่นเพื่อจะหาความไว้ใจกันไง
ใช่ ใช่เออ
อ่า สำหรับผมนะครับอันดับหนึ่งคือชอบเล่นคำต้องห้ามจริงๆชอบเล่นคำต้องเชื่อม เพราะว่าชอบเล่นเกมอะไรที่เป็นปาร์ตี้แล้วแบบเกมพวกเนี้ยวัดกันที่ไหวพริบแบบรวดเร็วชิงไหวชิงพริบ
อืม อืม
ชอบเกมประมาณนี้
อืม
นะครับเป็นเกมปาร์ตี้ชนิดหนึ่งเล่นได้ สองถึงหก คนอันนี้ไม่ได้มีรีวิวมาก่อนอายุแปดบวก up อันนี้เป็นของแก๊งพี่เบ่ง
ใช่
ใช่
พี่เบ่งพี่เติร์ดเทพลีลาสนุกมากคิดได้ไงวะ
ใช่ อืม
ไม่พูดจริงคิดได้ไงวะแบบเกมคำต้องเชื่อมอ่ะนั่งเฉยๆไม่ต้องการ mechanic อะไรเลย
ใช่ไม่ต้องเตรียมอะไรเยอะ
อืม
แล้วพูด
แยะอืม
เล่นกันอ่ะแล้วแม่งหนุกอ่ะ
ของในมุมผมเนาะผมให้อูฐเป็นอันดับหนึ่ง ผมอย่างที่บอกว่าเสียงอะไรอยู่ในนั้น <laughs> ค่อนข้างชอบเกมที่มันแบบว่า เล่นได้เรื่อยๆมันพลิกไปเรื่อยๆเรารู้สึกว่ามัน
อืม
มันไม่ซ้ำอ่ะถึงแม้จะเลือกสีเดิมเลือกแผนเดิมแต่สุดท้ายหน้าเต๋าอ่ะหน้าเต๋าดวงที่มันออกอ่ะพอมันออกไม่เหมือนเดิมสุดท้ายทุกอย่างมันก็จะเปลี่ยนไปหมดก็เลยจะชอบเกมอะไรแบบนั้น
อืม
อันนี้แม่มดเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบแบบว่า ให้ให้คนอื่นหลับตาแล้วเราเป็นแม่มดเนี่ย
อ๋อ
อ๋อ
อ่า
จะเป็น feel แบบเฮ้ยเธอ
ชอบชอบเป็นแม่มด
เอาผ้ามาผูกตา
อ่า
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วก็วันนี้ฉันจะเป็นแม่มดนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
แม่มดแบบไหน
ไม่ยังไงนะ
อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ที่ที่คนเป็นแม่มดมันจะสนุกกว่าเขาเพราะว่า
อ๋อ
เออ
เราได้รู้ว่า
มันลุ้นใช่ไหม
อ่า
อ่าอ่าอ่า
อย่างเราเจอเจอ เจอจับได้แต่ว่ายังยังมีอีกคนหนึ่งหรือไม่มัน
เออ
เออ
ก็ลามไปแล้ว
มันมีพวกแล้ว
เออ
เออ
อ่าคือ
เออ
เอาไปต่อไปคนสุดท้ายน้องรีน
ซีเอส
อืมยินโหดยินเบอร์หนึ่ง
น้องรีนโหวต ซี เอส เป็นเบอร์หนึ่งเลย
เพราะว่าที่เออรักชอบชอบแบบว่าเออชอบฆาตกรชอบแบบสืบสืบค้นค้นหาอย่างเงี้ยค่ะ
รักเลย อืม
เขาเรียกอะไร
เฮ้ย <laughs> ก็พูดดังเกิน
เฮ้ย
เฮ้ยก็จริงใจ
เออ
ไม่
มาได้ไง
อ๋อเหมือนแบบแก้ปริศนา
เออ
อืม
อืม
เหมือนกับคนอื่นเป็นฆาตกรหรือเราแบบว่าเป็นอย่างเงี้ยแล้วเวลา คนที่เขาเป็นแบบชาวบ้านปกติอ่ะอืมเขาก็ไม่รู้ไงแต่เรารู้ไงเราก็หลอกเขาได้อย่างเงี้ยแต่ก็ไม่ได้เป็นคนชอบหลอกใครนะคะ
อืม อืม เอ้ยเหี้ย
นี่
อืมแต่ว่าชอบชอบ
กลับมาขายของ
กลับมาอวย
เออแต่แต่ ซี เอส ก็เป็นเกมที่สนุก
ใช่ใช่นี่ก็ชอบ
อ่าใช่ใช่ใช่จริงๆเออชอบนะ
ใช่
จบไปแล้วกับอันดับหนึ่งบอร์ดเกมในดวงใจของ
พวกเรา
พวกเราแต่ละคน
อืม
เพื่อนๆชอบเกมไหนที่เราเล่นหรือว่าชอบสไตล์ไหนที่เราเล่นบอกมาได้นะอยากให้เรา
อืม
อืม
เล่นเกมไหนแม้กระทั่งอยากมาเล่นกับเรามาได้เลยนะ
อืมอืม
อืม
เรายินดีต้อนรับสนุกสนานโต๊ะนี้เรายินดีต้อนรับทุกคน
อืม
นะครับ โอเคถ้างั้นวันนี้พอดีกว่า
อ่า
เหนื่อยแล้ว
ขอบคุณมาก
กลับไปก่อนบ๊ายบายเพื่อนๆอยากมาเล่นอะไรตามมาบ๊ายบาย